อะไรคือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากทำที่สุดในชีวิต และคุณยังไม่มีโอกาสได้ทำครับ
ตอนนี้ความฝันก็คือ อยากเป็นเจ้าของกิจการแล้วครับ
ใช่ครับ แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการสักทีครับ
อืมยังไม่มีโอกาสครับ
ทำไมโอกาสของคุณถึงยังมาไม่ถึงสักทีครับ
อืมเรื่องปัจจัยเรื่องเรื่องเงินด้วยครับ
คุณบอกว่าเป็นปัจจัยเรื่องเงินแสดงว่าคุณมีเงินไม่พอ
ยังไม่พอครับ
ทำไมคุณถึงยังมีเงินไม่พอสักทีครับ
ยังยังเก็บไม่เพียงพอครับ
ยังเก็บไม่พอใช่ครับ
เปิดร้านเบเกอรี่ค่ะ
ซื้อบ้านอะค่ะ
แต่งงานครับ
ผมอยาก ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแบบสงบสงบอะครับ
คือการท่องเที่ยวรอบโลกค่ะ
แล้วเพราะสาเหตุใดครับคุณกล้วยถึงยังไม่ได้ท่องเที่ยวรอบโลกสักที
ข้อจำกัดเรื่องเงิน
ทำไมคุณกล้วยถึงมีข้อจำกัดเรื่องเงินครับ
ก็ยังมีไม่มากพอ
แล้วทำไมถึงยังมีเงินไม่มากพอครับ
จะเพราะยังขยันไม่มากพอ
แล้วทำไมคุณถึงยังขยันไม่มากพอครับ
อาจจะเพราะว่า ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับตัวเองมั้งคะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองสักทีครับ
เคยเคยคิดว่าโอกาสเนี่ยมันมีได้บ่อยๆ แล้วก็เลยทิ้งมันไปบ่อยๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็มีมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมองกลับมามันก็ จริงๆมันก็มีได้แค่ไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ คุณกล้วยบอกว่าสิ่งที่คุณกล้วยอยากทำมากที่สุด คืออยากไปเที่ยวรอบโลก
ใช่ค่ะ
แล้วยังไม่ได้ไป
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ คุณพบสาเหตุหรือยังครับว่าทำไมคุณถึงยังไม่ได้ไป